เอาละก็กราบสวัสดีทุกคนมันนี่อยู่กับผม GBCG5 ก่อนจะที่จะมาลบคลิปกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจใหม่ๆต่อไปขอบคุณครับแล้วก็อย่าลืมมากดติดตามช่องสำรองผมได้นะครับที่ด้านหลังลิงก์คลิปชั่นจะลงคลิปเกี่ยวกับเกมอื่นๆมากมายแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจผู้แปลด้วยนะครับเพจแมวเหงามังงะด้วยนะครับก็ต้องขอบคุณจริงๆที่แปลมังงะดีๆให้เราได้อ่านกันก็อย่าลืมไปอ่านต้นฉบับที่เพจเขาด้วยนะครับผมก็ขอบคุณครับแล้วก็ อย่าลืม donate มาให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ๆต่อไปขอบคุณครับ ตัวตนความหนาวสั่นเมื่อกี้ของหมอนี่เองเหรอผึ้งยักษ์กับแมงมุมนั่นคือฝีมือแกเองสินะ โอ้โห ก็อย่างที่เห็นน่ารักใช่ไหมล่ะเด็กพวกนี้เนี่ย มีเป้าหมายอะไร ก็นะเอาตรงๆมาสอดแนมแหละมั้ง เพื่อรวบรวมบุคลากรชั้นเลิศแต่จะแบบเป็นหรือแบบตายก็ไม่เกี่ยงข้าอยากได้แค่มันสมองเท่านั้นละเพราะงั้นเลยไม่จำเป็นต้องพากลับไปแบบเป็นๆละนะ สอดแนมจะแบบเป็นหรือแบบตายก็ไม่เกี่ยงหมายความว่ายังไง ฮ่าฮ่าฮ่า หน้าตาแบบนั้นที่ข้าชอบเลยนะ เธอเนี่ยทำตัวเป็นเด็กดีแล้วเอามันสมองมาให้ข้าซะดีๆได้มา ขอปฏิเสธ เอ๋ทำไมถึงตอบไวจังเล่าถึงจะรู้อยู่แล้วก็เถอะนะแต่รู้สึกช็อกนิดหน่อยเลยนั่นเนี่ย ฮึบเอ๋ เกือบไป วิชาควบคุมฝูงแมลงละเอียดสูงไม่ใช่มนตราธรรมดาธรรมดา ฮ่าฮ่าฮ่าน่าเสียดายจังเลยนะ เจ้านี่แข็งแกร่งมากวิชามนต์ของข้าสามารถแทรกแซงจิตใจของเป้าหมายเป็นกลุ่มได้น่าจะใกล้เคียงกับการเห็นความฝันแหละมั้งนอนบู พวกมันเห็นข้าเป็นตัวตนที่แสนสุดจะน่ารักและน่าเอ็นดูและทำให้พวกมันเห็นอีกฝ่ายเป็นศัตรูของพ่อแม่หรือลูกจนยอมพลีชีพตัวเองให้
ไอ้นั่นมารังแกเขาไง หนานี้
และต่อสู้อย่างไม่กลัวยังไงให้เล่า ทำไงดี จะจัดการอสูรที่เปลี่ยนให้ดุร้ายจำนวนมากขนาดนี้คงยากแล้วถึงจะเข้าไปชิดได้พวกอสูรก็จะมีเกราะตามตัว เป็นแบบนี้เสียเปรียบเกินไปถ้างั้นไม่สิไม่ได้มีโอกาสที่พวกเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้จะซวยไปด้วยจะทำอะไรสุ่มเสี่ยงขนาดนั้นไม่ได้นี่หรือว่ากำลังพยายามปกป้องพวกนั้นอยู่เหรอจ๊ะ ฮ่าฮ่าฮ่าข้าดูตั้งแต่เมื่อกี้แล้วแหละน่าสนใจจังนะ ปวกเปียกขนาดนี้แต่ดันพยายามวางท่าใหญ่โตเอาเป็นเอาตายนี่แหละนะพวกขุนนางคนเขาอุตส่าห์มาช่วยแท้ๆคำขอบคุณก็ไม่มีสักคำโง่เข้ากระดูกดำเลยทีเดียวนะเธอก็คิดงั้นใช่ไหมเล่า ก็จริงอยู่ที่อาเลียนยึดติดกับค่านิยมของตัวเองมากเกินไปแต่ในตอนที่เขาตั้งใจช่วยเหลือเพื่อนพ้องยืนสู้ลำพังโดยไม่หันหลังหนีนะกล้าหาญองอาจสุดๆไปเลยล่ะ ในฐานะเพื่อนร่วมชั้นแล้วผมภูมิใจในตัวเขานะ อ๋อเหรอเรื่องนั้นจะเป็นยังไงก็ช่างตัวมันสิห่วงเท้าตัวเองก่อนดีกว่าไหมจ๊ะ อะเอ๊ะ เอ๊ะ เรียบร้อยแช่อิ่มฟอร์มาลีนพิษผึ้ง เอาล่ะก่อนที่จะละลายหมดซะก่อน เอาหนังตะขาบมาหุ้มกันพิษเหรอเนี่ยใช้ได้ใช้ได้ พิษทำลายระบบประสาทของผึ้งทำตาพางนิดหน่อยแต่รอบตัวของมันตอนนี้ไม่มีสัตว์อสูรอยู่โอกาสนี้แหละ สำเร็จไหมเอ๋ น่าเสียดายตัวจริงอยู่ทางนี้จ้า โฮโฮโฮ ฝันร้ายของเธอจะเป็นรสชาติแบบไหนกันนะ <laughs> ตั้งสติไว้นี่เป็นเพียงภาพหลอน จะวอกแวกไม่ได้ประสาทสัมผัสยังใช้การได้อยู่ ตั้งสติกับการเคลื่อนไหวต่อไปของเจ้านั่นให้ดีนี่เป็นภาพหลอนไม่ใช่ความจริง ตั้งสติไว้
ฆ่าฉันทำไม
ตั้งสติไว้
ฉันอยากเจอเมีย
ตั้งสติ ทำไมถึงไม่มาช่วย เอ๊ะ ลืมเรื่องของฉันแล้วมาสนุกกับชีวิตวัยเรียนเหรอ ชีวิตดีนี่เลย ก็ขอหยุดไว้สักพักก่อนนะครับคือหน้าต่อไปนี้คือมันผมไม่ได้อ่านไว้นะก็เลยเอามาคั่นไว้อย่างนี้แหละ ก็คงจะไม่ติดค้างอะไรกันเนาะก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับคือผมสับเพร่าเองแหละ หนาวจัง
ก่อกองไฟหน่อยไหม
หนาวกระทันหันแบบนี้เลยนะคะ
คงเป็นลักษณะของป่าละมั้ง
นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรกันขึ้นเนี่ยเลก็ยังไม่กลับมาสักที
นี่มันบ้าอะไร นี่มันบ้าอะไร รับไม่ได้รับไม่ได้รับไม่ได้ ไม่สินี่อย่าบอกนะ เป็นไปไม่ได้ข้าไม่เชื่อข้าไม่เชื่อข้าไม่เชื่อ ก่อนนี่นะ นี่นะมัน เรื่องบ้าอะไรกันขึ้นเนี่ย จริงด้วยเมื่อตอนนั้นตอนที่ข้ากำลังตรวจดูว่ามนตราได้ผลหรือไม่พอเข้าไปใกล้ ความรู้สึกอันดำมืดก็พรวดพุ่งออกมาจนสัมผัสด้วยผิวได้ พริบตาเดียวแค่เพียงพริบตาเดียวรู้สึกตัวอีกที รอบด้านก็กลายเป็นน้ำแข็งไปแล้วคนที่ทำขนาดนี้ได้หรือว่าเธอคือทั้งโลกมีแค่คนเดียวเท่านั้น ผู้ใช้มนตราดาบน้ำแข็งงั้นเหรอ เออฉันเองล่ะ ว่าชัดๆบัดซบเป็นไปได้ยังไงผู้ใช้มนตราดาบน้ำแข็งมาอยู่ในที่แบบนี้ได้ยังไงแถมยังเป็นเด็กกับโปโลตัวแค่นี้อีกเอาล่ะกลับมาเข้าประเด็นกันดีกว่า เป้าหมายของแกคือสอดแนมบุคลากรชั้นเลิศเป็นตายไม่เกี่ยงสินะแผนการระดับนี้ไม่ได้คิดเองคนเดียวแน่ผู้สมรู้ร่วมคิดแหล่งที่อยู่คดีอื่นที่มีส่วนเกี่ยวข้องคายออกมาให้หมดทุกอย่างเดี๋ยวนี้ แท่นน้ำแข็งจะทำการอุกฉกรรจ์นักเรียนที่ไม่รู้อิโนอิเน่เป็นสิ่งที่ยอมให้อภัยไม่ได้เด็ดขาด
ฮ่าฮ่าฮ่า
อย่างเธอน่ากล้าพูดแบบนั้นด้วยเหรอ เอ๊ะ ดังใหญ่เชียวนะสงครามตะวันตกที่ชนะมานะเขาพากันเรียกว่าวีรบุรุษแน่แต่ความจริงก็เป็นเพียงฆาตกรสังหารหมู่ครั้งใหญ่ อ้างความยุติธรรมล้างบางไปไม่รู้กี่คนต่อกี่คนน้ำหน้าอย่างเธอนะมีหน้ามาสั่งสอนข้าด้วยเหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่า
อย่ามาทำให้ค้ำหน่อยเลยนะ ฆาตกรมืออาบเลือดคนนั้นมาใช้ชีวิตอ้อยอิงสุขสบายในรั้วโรงเรียนเนี่ยนะตลกเป็นบ้าไร้สาระชะมัดเลยนะ เอ๊ะละเรื่องนั้น
ฮิฮิฮิ
เอ๊ะ เปิดช่องโหว่นะจ๊ะมนตานี้ไร้หนทางป้องกันเมือบมันเลยมนตาขั้นสุดยอดของข้า เธอจะโดนขังอยู่ในคุกว่างเปล่าอยู่กับความเจ็บปวดทรมานไม่จบไม่สิ้น ตายไปซะ อะไรกัน มนตาของข้า หายไปเลย บ้าไปแล้วใช้มนตาหักล้างมนตาอย่างพอว่าแต่นี่ไม่มีมนตาอะไรเลยอย่างนั้นเลยเรื่องแบบนั้นมันจะเป็นไปได้ยังไงกัน ไม่อยากจะเชื่อจริงๆแต่นี่มัน เอ๊ะ ฉันจะเอาตัวแกไปส่งให้พวกอาจารย์ทำตัวดีๆไว้ซะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ยังคิดจะสู้อีกเหรอข้าจะบอกอะไรให้หนึ่งอย่างเป็นรางวัลที่ต้อนข้าให้จนมุมขนาดนี้ได้ก็แล้วกันพวกเราคือยูเซนิกผู้แสวงหาสัจกรรมแห่งมนตา หา พอสู้ไม่ได้ก็มาฆ่าตัวตายทันที ยูเซนิกงั้นเหรอ ลืมฉันแล้วมาสนุกกับชีวิตวัยเรียนงั้นเหรอชีวิตดีนี่เลย นี่เรา เอ๊ะ ทุกคนผมกลับมาแล้ว